แต่ฉันไม่เคยเห็นด้วยกับพี่โสมเลย ทำกับข้าวต่อไปวันนี้มีอะไรกินบ้างฮะ
สงสัยว่าวันนี้จะมีคนมาขอทานข้าวด้วยแล้วล่ะ เอาไงดีอะตะวัน จะไล่เข้าไปอย่างนั้นเหรอ
ฉันคิดว่าคุณจะเป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ง่ายๆสิ
ผมมาขอโอกาสอีกครั้งนะครับ ให้เวลาผมได้จัดการปัญหาเรื่องนี้อีกสักนิดนึง ผมไม่เข้าใจจริงๆเลย ทำไมคุณถึงได้ตัดสินใจอะไรเร็วขนาดนั้นนะฮะ บอกเลิกผมโดยที่ไม่ได้ลังเลอะไรเลยสักนิดเดียวอ่ะ
เราไปกันไม่ได้หรอกค่ะคุณวุฒิ ฉันเองฉันก็มีปัญหามากพออยู่แล้ว ฉันคงไม่สามารถรับปัญหาของคุณได้อีก
คุณไม่ยอมลืมความหลังต่างหาก คุณเก็บมันมาเป็นปัญหาเองอะ แต่สำหรับผมมันไม่ใช่ อดีตก็คืออดีตเนี่ย เรื่องมันจบไปแล้วก็จบเลยสิครับ ปัญหาตอนนี้มันอยู่ที่ตัวคุณไม่ใช่ผม ผมพูดถูกใช่ไหม
นี่เราจากกันแบบดีๆโดยไม่ต้องทะเลาะกันก็ได้นะคะ
ผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมจริงใจกับคุณมาตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักคุณจนถึงวันนี้ ผมบอกคุณได้จากใจจริงๆเลยนะ ว่าผมรักคุณคนเดียว และไม่เคยรักใครเท่าคุณมาก่อน แต่คุณน่ะ เคยรู้สึกอย่างนี้กับผมบ้างหรือเปล่า
ถ้าฉันไม่ได้รักคุณ ฉันคงไม่ตอบตกลงแต่งงานกับคุณหรอกค่ะ
คุณอย่าหลอกตัวเองเลยดีกว่า ถ้าคุณรักผมจริงอะนะ คุณก็ต้องโกรธผมมากกว่านี้ เสียใจมากกว่านี้ แต่นี่คุณทำเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยอะ เรื่องมานีมันเป็นแค่ข้ออ้างสำหรับคุณเท่านั้นนะ เหตุผลจริงๆที่คุณไม่ยอมแต่งงานกับผม คุณไม่ได้รักผม คุณลืมผู้ชายคนนั้นไม่ได้ต่างหาก
คุณเข้าใจถูกแล้วค่ะคุณวุฒิ ฉันคงเป็นอย่างที่คุณพูดจริงๆ
คนที่บอกความจริงนะครับ
เขาคงไม่กลับมาอีกแล้วใช่ไหม เนี่ยเธอคงตัดเป็นตัดตายกับเขาเลยละสิเนี่ย
ก็คงจบกันแค่นี้ ฉันก็ผิดเขาก็ผิด มันก็เลยต้องลงเอยแบบเนี้ย ต่างคนต่างไป
ฉันว่าเธอทำถูกแล้วล่ะ เลิกกันตอนนี้ดีกว่าไปมีปัญหากันทีหลัง ไม่ต้องคิดมากนะ ฉันว่าเดี๋ยวเรื่องมันก็ผ่านไปเองนั่นแหละ
ยังไงฉันกับคุณวุฒิมันก็ต้องจบแบบเนี้ย ฉันไม่คิดอะไรมากแล้วล่ะ
แน่นะ ฉันน่ะกลัวว่าเธอจะคิดมากกว่าครั้งก่อนอีกอะ สงสัยว่าฉันน่ะต้องไปบวชเป็นชีพราหมณ์เพื่อไถ่บาปให้เธอแล้วล่ะสิ
เรื่องตะวันน่ะจริงเหรอเธอ อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะวันก่อนเนี้ยนะ มีผู้หญิงจูงลูกมาหาท่าทางแปลกๆ เนาะ แล้วดูพี่ตะวันเองอะก็ตกใจเหมือนกันนะ
มีของพี่ไหมคะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ตะวันฉันส่งกาแฟให้เธอเองมา
ไม่ต้องฉันชงเองได้
เธอโอเคนะ
โอเค
แน่ใจ ตะวันถ้าเธออยากจะพูดอะไรเธอพูดออกมาได้เลยนะเธอระบายออกมาเลยฉันรับฟังได้เพราะว่าฉันมีความรู้สึกว่ามันจะทำให้เธอดีขึ้นแต่ถ้าเธออยากจะกรี๊ดนะตะวันกรี๊ดออกมาเลยตะวันฉันจะกรี๊ดเป็นเพื่อนเธอเองตะวันเพราะมันจะทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นแต่ตะวันถ้าเธอรู้สึกอยากจะด่าใครนะตะวันด่าเลยเกลียดใครอยากฆ่าใครตะวันด่าเลยเอาด่าเลยนะ1 2 3ตะวันด่า
หนู ฉันไม่ได้เป็นอะไรเลยเธออย่าบ้าไปหน่อยเลยนะ
แน่ใจ แน่ใจนะ <laughs> แต่ตะวัน
ตะวันคุณนิกถามหาน่ะบอกว่าถ้ามาแล้วให้แวะไปหาที่ห้องด้วย
จ้ะ
สบายดีนะคะ
ค่ะ
ใบลาพักร้อนของตะวันผมเซ็นอนุมัติให้แล้ว
ตะวันคงไม่ต้องลาแล้วล่ะค่ะ
ลาไปเถอะนะสบายใจแล้วค่อยกลับมาทำงาน
ก็ไม่ได้มีเรื่องไม่สบายใจอะไรนี่คะ ตะวันแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานได้ค่ะคุณนิก
งั้นเอางี้แล้วกันนี่ดูงานใหม่ของเราก่อน <laughs> นี่เป็นงานใหญ่ในรอบ10 ปีของเราเลยนะ
นี่น่าสนใจมากเลยนะคะ ตะวันไม่ค่อยได้ออกแบบออฟฟิศเลยอะ นี่ได้ทำทั้งตึกเลยเหรอคะ
นี่งานนี้นะผมจะลงไปคุมเองเลยตะวันอยากเป็นผู้ช่วยผมไหม
ค่ะ
<laughs> งั้นก็ไปพักร้อนให้สมองมันโปร่งๆสักอาทิตย์หนึ่งก่อนนะ สบายใจแล้วค่อยกลับมาทำงานมาลุยงานกันตกลงตามนี้นะ
ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณนิก
แต่ตะวัน
ค่ะ
แล้วเวลามันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเองนะ
ค่ะ
หอม เห็นไหม ว่าลาพักร้อนน่ะมันดีจะตายไม่งั้นเธอจะมีเวลาเขียนจดหมายหาพี่โสมเหรอ
ฉันก็ส่งการ์ดไปบ่อยๆนี่นะ
ส่งการ์ดเนี่ยนะเธอจะเขียนสักกี่คำกันเชียวอย่างมากนะเธอก็เขียนฮัลโหลพี่โสมสบายดีหรือเปล่าคะตะวันสบายดีค่ะไม่ต้องเป็นห่วงรักและคิดถึงเป็นที่สุดแค่นี้
นี่
อืม
ฉันอยู่บ้านมา2 วันทำโน่นทำนี่จนไม่รู้จะทำอะไรแล้วเบื่อมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ไปเที่ยวกันไหมล่ะ
ไปไหนอ่ะ
ก็ไปบ้านฉันก็ได้นี่ฉันก็กล่าวว่าจะลาพักร้อนเหมือนกันนะว่าจะไปเยี่ยมบ้านซะหน่อย ไปนะ โอ้ยไปเถอะนะไปกันสองคนเราก็เที่ยวกันเองไม่ต้องไปเจอหน้าใคร ถ้าหากว่าไม่อยากเที่ยวนะเราก็ไปนอนพักที่บ้านริมทะเลก็ได้ จะนอนกี่วันกี่คืนก็ได้นะถ้าหากว่าเราเบื่อเมื่อไหร่เราก็กลับ ดีกว่าอยู่บ้านอีก นะ
อืม
แม่จ๋า
ฮะ ไอ้วันโอ้โห
คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย
ลูกจ้าจ้า จ้า นี่ไม่ต้องมาพูดว่าคิดถึงเลยนานๆจะโผล่หน้ามาเห็นสักทีเนี่ยเดี๋ยวก็กลับแล้วสิ
ไม่เลยจ้ะคราวนี้จะอยู่ให้นานๆเลย
จริงเหรอลูก
นี่พาตะวันมาด้วยแม่ตะวันมา
โอ้
สวัสดีค่ะแม่
ยสวัสดีลูกสวัสดีโอ้ยดีเลยนี่เดี๋ยวอยู่กินข้าวด้วยกันนะลูกนะ
ค่ะ
แล้วหนูตะวันอยากกินอะไรลูกแม่จะทำให้กิน
กินทุกอย่างเลยค่ะ
เอาเรื่องกินไว้ก่อนดีไหมจ๊ะแม่จ๋านี่จ้ะของฝากเอ้ามาดูเร็วเร็วมาดูซิว่าชอบหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ ของแม่เหรอลูกโอ้เดี๋ยว ไหนดูสิ โอ้ โอ้นี่ก็สวยนะลูก โอ้ยแล้วซื้อมาทำไมเยอะแยะอะลูก
ซื้อมาฝากแม่กับพี่ชิด โอ้แม่นี่ ตกลงพี่ชิดเนี่ยเขาย้ายกลับมาประจำที่เดิมหรือยัง
เขาก็ยังนะแต่พวกไปมาเขาก็ดูแลโรงงานเขาทั้งสองแห่งนั่นนะลูก แต่เพราะว่าวันนี้เขาจะแวะไปที่ไร่นะนี่ลูกพาหนูตะวันไปเที่ยวไร่สิ
เอ้ยดีเหมือนกันเดี๋ยวเราไปที่ไร่กันมา
แล้วเดี๋ยวก่อนจะไปนี่แวะไปหาป้านวลให้แม่ก่อนนะลูกนะ
ทำไร
เดี๋ยวนี้แม่จะฝากค่าแชร์ไปให้เขา
เดี๋ยวก่อนนะ แม่จ๋าเอาไปจ่ายค่าแชร์เหรอจ๊ะ งั้นดีเลยถ้าเปียเมื่อไหร่แล้วก็แบ่งหนูใช้บ้างเอาแค่เศษดอกก็พอ
ไม่ดีแท้นี่ไม่ได้คิดถึงแม่เลยใช่ไหมคิดถึงเงินแม่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ล้อเล่นมาเดี๋ยวเอาไปให้
ลูกนะอย่าลืมนะลูกนะ
เท่าไหร่แม่ 3,500 โอเค
จ้า
เดี๋ยวเราไปไหมลูก
ไปเที่ยวให้สนุกนะลูกนะ
จ้า
แล้วอย่าลืมนะอย่าลืมของใจแม่
นี่ค่ะสตังค์
ขอบใจมากนะจ๊ะหนูวานที่อุตส่าห์แวะมา
ค่ะ
นี่ป้าไม่ได้เจอหนูนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ตั้งแต่หนูเรียนจบใช่ไหม
<laughs> ก็งานมันยุ่งอะค่ะและอีกอย่างปีหนึ่งก็ลาได้แค่ไม่กี่วันเอง
อ๋อแต่ป้าได้ข่าวว่าหนูนี่เที่ยวเก่งไม่ใช่เล่นนะ
ก็ตอนนี้กำลังมีแรงอยู่ก็รีบๆเที่ยวขืนเที่ยวตอนแก่ๆไม่มีแรงเดินแน่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าวันก็โทรหาแม่บ่อยนะคะ
จ้ะ
บ้านสวยจังเลยอะค่ะไม่ทราบใครออกแบบอะคะ
ต้องถามเจ้าของบ้านท่านล่ะค่ะป้าก็เป็นเพียงแค่คนดูแลเท่านั้นเอง คุณจะเข้าไปดูข้างในก่อนไหมคะ
เข้าไปดูได้สีกันเจ้าของบ้านเขาไม่ว่าเลยหรอก
เหรอ
รับรอง
นะคะ ไปค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ป้านำเลยค่ะ
<laughs> รบกวนหน่อยนะคะค่ะ
ไปเร็ว
เชิญค่ะ เดี๋ยวจะเพิ่งรีบกลับกันนะคะ ป้าจะไปหาของว่างมาให้ทานรอแป๊บเดียวค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะป้านวล
ค่ะ
ใจดีนะ ว้าย อุ้ย วัน อะไรอะ
เป็นไงสวยไหม
ก็ดูข้างนอกก็สวยดีอะ แต่ ของแต่งบ้านไม่ไหวเลยเนาะ <laughs> นี่ถ้าเป็นฉันนะมีบ้านอยู่กลางธรรมชาติสวยๆอย่างนี้นะฉันไม่เอาไอ้ดอกไม้ปลอมพวกนี้มาไว้มันเสียบรรยากาศหรอก ฉันว่าเจ้าของบ้านท่าทางแปลกๆนะ เป็นไงที่เขาบอกพวกเศรษฐีมีแต่เงินไม่มีรสนิยม
นี่ อย่าเอาไปเขียนวิจารณ์ในหนังสือนะไว้หน้าเจ้านายเธอบ้าง
เจ้านายฉัน
ได้เมื่อกี้ลืมถามป้านวลว่าพี่บุรีอยู่หรือเปล่า
ฮะ
มากันนานแล้วเหรอวัน